สวัสดีนะครับผม
เอากี่คลิปเนี่ยสามคลิปเลยไหม
เจอกันอีกแล้วนะครับ เอาหลายๆคลิปเลย <laughs> มึงมันลั้นน่ะ
เอาหลายคลิปเลยโอ้โหดีสุดยอดแล้วไม่ได้
<laughs> นี่นะครับ มึงมันลั้นสุทน
ดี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 
<laughs> อะไรนะ สุทน โอ้แสงจันทร์เล็กสั้นแต่ขยันซอยนะครับ
เก่งปากเก่งปาก
ฮะ
ท่อเก่งปาก
ทอเก่งปาร์ค แหม่สุทนเนี่ย วันนี้มาทำอะไร
อะไรนะ
มาให้เป็กไล่ตูด
เดี๋ยวก็รู้
ถึงขนาดอยู่ไม่ได้ใช่ไหม
ก็อยู่ได้ก็สอง
ร้อย ชักมี ชักเดิม
จากเดิมใครไปชักอะไรแล้ว
โอ้นึกว่าแต่ชักร้อย
มีแต่ชักว่าวอะไร
อืมสุทนห้ามพูดแบบนี้เดี๋ยวเหลือง <laughs> เดี๋ยววันนี้จะมี meeting เล็กๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่หันคานะครับชัยนาท
ตั้งศีรษะจะจะเอารถมาไหม
เราจะมี ฮะ
จะเอารถมาเหรอ
เอาแต่เครื่องมา เดี๋ยวจะมีสุทนนะครับกับหนึ่ง หนึ่งรถดำนานะครับเดี๋ยวเช็ครถคู่หนึ่งก็ลูกไม่อาจจะแตกนะครับ ไม่น่าจะแตก
มันเครื่องมันเยอะ ที่วิ่งวันนู้นเลยครับ นี่หัวหน้าทีมเลยนะเว้ยโอ้โหหน้าทีมสายลูกทุ่งนะเนี่ย
เหรอพี่โชควะเนี่ย โอ้โหซุ่มมาอีกแล้วพี่โชคมาไม่ทักทายกันเลยอ่ะ <laughs> สหายลูกทุ่งนะครับ
อะไรวะ
แชมป์ล้อยาง แน่นอนมาก
น้ำมันเครื่องมันเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โชคจะสตาร์ทเองเลยปะเนี่ย
กูดึงออก
โอ้ ติดหรือเปล่า
ให้เสียงกันด้วยนั่นแหละ
<laughs>
ติดดึงเอา
บึ้ม
เอา
ติดง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้แก๊สล่อ โอเคหายแล้ว หายแล้วหายแล้ว สงสัยน้ำมันเครื่องมันอาจจะเยอะเหมือนที่พี่เขาว่านะครับ โอ้ท่านผู้ชมเยอะมาก เอ้ย อย่างแรงเหมือนเดิมนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะสุทนก็ สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวแรงนะครับคู่เอกสำหรับวันนี้ เอ้ย รอบนี้ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวแล้วนะครับ โอ้ได้เหนื่อยเลยอ่ะ <laughs> เรียบร้อยโรงเรียนจีนอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้นี่ไม่ได้ถ่ายไว้เบรกคามือเลยนะครับ ของจริง เดี๋ยวดูเป๊กไปก่อนนะครับ พี่เป๊กลองรถ ตามจริงไม่ต้องลองก็ได้ เพราะว่าวันนี้ไปย่ำนามานะครับ เอ้ยล่อนล่อนล่อน <laughs> โอ้อันตรายนะครับ เดี๋ยวสุทนนะครับ คู่แรก เจอกับใครนะพี่ก้าอันนั้นของใครอ่ะ
นะ
คู่คัน
ของอม
ของพี่อะไรนะ
อม
พี่คม
อม
โอม
เออ
รถจากไหนอ่ะ
ก็ได้ไหนใกล้ๆ
แสงจันทร์
เออเหมือนกันได้ไหน
อ๋อ
เป็นเพื่อนกันได้เนี่ย
ครับ สุทนสเต็ปใหม่นะครับ ล้อใบหก เจอกับคันนี้นะครับ อ่าสุทนขับเองแล้วใครจะปล่อยอ่ะใครปล่อยอ่ะ ใครปล่อย ใครปล่อย ปล่อยเองเหรอ เอ้ยรองเท้าขาด <laughs> อ่าลองดูนะครับ อ่าสุทนโฉมใหม่นะครับ แสงจันทร์ทั้งหมดนะครับ คันนี้เห็นบอกว่าลูกเก้าเจ็ดนะครับ เอ้ยตันหรือยังเนี่ย เออวิ่งใช้ได้นะสุธนนะครับ น่าจะยังไม่ได้อัด อ่าดูสุธนนะครับสุธนลูกร้อยกับโอมเก้าเจ็ด ปล่อยโดยพี่เป๊กนะครับ นี่ เก้าเจ็ดแซงไปก่อน <laughs> อ๋อสุธน สุธนไหลไป สุธนเริ่มแซงไปแล้วนะครับ โอ้สุธนได้เปรียบอ่ะ โอ้ใครเข้าวะเนี่ยช่างตะ ใคร มองไม่เห็นนะบอกให้ปล่อยจากทางโน้นมานี่ โอ้ เนี่ย <laughs> อันนี้เหมือนลูกเล็กกว่านะครับออกตัวได้ดีนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวดูใหม่เมื่อเมื่อกี้เนี่ยใครใครอันนั้นนะ โอ้สุธนไม่ยอมบอกเลยอ่ะ มันสูสีมากนะเมื่อกี้ อ้าวลองดูรอบนี้นะครับ เฮ้ยสุธนทำไรอ่ะ อ๋อนึกว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปสองคน <laughs> จะดึงมันโลด ไป โอ้ลูกเก้าเจ็ดในฝั่งขวาออกตัวได้ดีมากนะครับ เอาเอาสุธนขยมเอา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 เฮ้ย ไม่ใช่จิงเหลนไฟนะ <laughs> สุธนเหมือนกับว่าจะไหลไป สุธนเข้าไปก่อนนะครับ สุธนออกตัวช้าแต่ว่าไหลปลายครับตอนปลายได้รอบเยอะกว่า น่าจะทั้งสองรอบนะครับ เอาอีกใช่ไหมเนี่ย <laughs> เอาเอาอีก อีกหนึ่งรถดำนานะครับจะเป็นคนปล่อยตัวนะครับเอ้ยสุทนนี่เหลื่อมตลอดเลยอ่ะ ไป โอ้ลูกเก่าเจ็ดออกตัวได้ดีมากๆนะครับทั้งสามครั้งเลย สุทนลอยไปแล้วโอ้สุทนนะครับ สุทนได้เปรียบในลูกใหญ่นะครับ เออนี่เขาทำอะไรกันนะยกล้อกันเล่นอีกแล้วนี่ <laughs> อ่ะสุทนนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะเก็บกู้นะครับรถของหนึ่ง หนึ่งรถดำนานะครับคราวนี้น่าจะเรียบร้อย คราวนี้ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวนะครับเบรกแน่นอน รถจอดนานนะครับ สุทนว่าไงตามเขาทันเปล่า ตามทันไหม สามครั้งเลย โอ้สุทนแรงมาก ยกนิ้วให้ <laughs> หัวม่วง นี่สุทนเชือดคอรอนะครับหัวม่วง <laughs> โอ้โหสุทนนี่โอ้ขี้โมมาก <laughs> อ่า ลากขึ้นแล้วนะครับผม โอ้โห มันมีอาการนะครับ มีอาการตั้งแต่แรกๆแล้วเป็นเหมือนกับว่าเป็นลางสังหรณ์นะครับ แต่ว่าครั้งที่สองมาก็ไม่รอด ก็ดูเอาไว้นะครับดูไว้เป็นอุทาหรณ์เนาะ ถ้าเกิดว่าของใคร พ่นออกรูระบายเนี่ย ผมว่ามันก็มันก็ต้องมีมีส่วน เอ้ย <laughs> ทางโน้นยังแรงใหญ่เลย แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เก็บกู้หนึ่งรถดำนานะครับ หนักมากนะครับ ถ้าเกิดว่า เป็นอ่ารถ ดำนาด้วยกันเอามาลากเอามาดึงกันนะครับไม่ขึ้นนะครับ หนักมาก อันนี้เอานั่งขับมาดึงนะครับ โอ้ ไปเลย โอ้ยหนักนะครับ หนักหน้า ไปเลย นี่นะครับเจ้าของรถ ช่วยกันจับห่างไว้นะครับหนัก
ต้นขึ้นไปนั่งบนเขียวโกน คนเลือกไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนเขียว ลื่นลื่น
<laughs> สำหรับพี่เป๊กก็ไม่ได้วิ่งนะครับ ไม่มีคู่ปรับ ถ้าจะวิ่งกับสุทนก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่ามัน คนละสเต็ป เฮ้ย <laughs> เป็นไงวันนี้ พอใจในผลงาน หรือต้องเอาไปทำใหม่อีกแล้ว
ผมว่ากำลังผมยังขับไหว
กำลังเยอะ แต่แบบนี้ไม่ไม่ไม่ทันเป๊ก ไม่ทันแน่นอน
ก็ อยู่ที่
ต้องเอาไปทำใหม่อีกแล้ว
นี่พอ
พอ
เอาไม่ดีพอพี่สาร
โอ้วิ่งหนีไม่วิ่งหนีเก้าเจ็ดไม่ได้เยอะเลยนะ
ผมบอกไม่เต็มพี่สาร
ฮะ
ผมบอกไม่เต็ม
ออกไม่เต็มอ๋อ
ผมให้ขับอย่างนี้
อ๋อ แม่มีการออกไม่เต็มอีกนะครับสุดทน
แล้วงั้น
<laughs> ช่างตะ
ได้เครื่องลองไหมเอาอยู่ได้มาไหมล่ะ
ช่างตะเอามาอยู่อะ
ไม่ลอง
ลองไหมช่างตะ ลองไหม
มีรถลองแล้วไปลอง
มันมืดแล้ววะ
มันมืดแล้ว ไม่สนุกเลย
มันไม่ได้ดูของพี่หนึ่งอะไม่ไม่ไม่มันเลยอะ <laughs> เออพังก่อนนะครับ
ตัวแรงพังซะก่อน
<laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะ จบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ